โอ้โห ร้านสวยจังเลยอ่ะ บรรยากาศดีจังด้วย จริงสิ ถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่า แกใกล้ถึงหรือยังอ่ะ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปนั่งดื่มรอแกก่อนละกัน รีบมานะ อืม ตกแต่งก็ดีนะเนี่ย เหมือนที่ไหนนะ อ๋อคล้ายๆกับที่ซินเนอรี่วินเทจฟาร์มที่ที่สวนผึ้งเลย เหมือนเหมือนกันเลย การถ่ายรูปในสภาพแสงน้อยนะคะ เราควรจะหันหน้าเข้าหาแสงให้ใกล้มากที่สุดค่ะ และพยายามถือโทรศัพท์ให้นิ่งที่สุด ถ้าเป็นไปได้อย่าใช้แสงแฟลชนะคะ เพราะมันจะทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาติค่ะ การจัดองค์ประกอบนะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะให้ตัวเองเนี่ยอยู่ตรงกลางภาพเสมอไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เห็นฉากหลังเนี่ยได้น้อย เราควรจะเลือกฉากหลังที่ทำให้ตัวเราดูเด่นนะคะ เช่น เลือกฉากที่สีตัดกับชุด หรือถ้าเราใส่ชุดลายก็ไม่ควรถ่ายกับฉากที่ดูรกจนเกินไป การโฟกัส โดยเฉพาะเราต้องการภาพใบหน้าที่มีความคมชัดนะคะ เราสามารถใช้นิ้วเนี่ยแตะไปที่หน้าจอตรงจุดที่เราต้องการให้โฟกัส หรือต้องการให้ชัด โอ้นี่จะหกโมงละมดมาสักทีเลย เอารูปที่ถ่ายเมื่อกี้นี้มาโชว์ดีกว่า กระตุ้นกระตุ้น จะได้รีบมา ฮัลโหล
Kamu cantik, cantik dari hatimu. You are beautiful, beautiful, beautiful.